ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และนี่ก็คือรีวิว The Revenant
He's to be cared for as long as necessary. I understand.
He was buried right.
หนังเรื่องนี้นะคะกำกับโดย Alejandro González Iñárritu ผู้กำกับคนนี้นะคะเคยกำกับหนังเรื่อง 21 Grams นะคะ Babel แล้วก็เรื่องล่าสุดที่เขากำกับเนี่ยแล้วก็ได้รางวัลมาด้วยนะคะก็คือเรื่อง Birdman หนังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของฮิวกลาสนะคะที่แสดงโดย Leonardo Dicaprio ฮิวกลาสนะคะเป็นนักสำรวจป่าอเมริกา และเขาเนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปกับทีม แต่พวกเขาเนี่ยก็ต้องผจญอันตรายต่างๆมากมายนะคะ ทั้งจากอินเดียแดงทั้งจากสัตว์ป่า แล้ววันหนึ่งเนี่ยฮิวกลาสก็ได้ถูกหมีนะคะมาทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมเลยทำให้เขาเนี่ยได้รับการบาดเจ็บสาหัส แต่เขาเองเนี่ยก็ถูกเพื่อนร่วมทีมจอห์นฟิตเจอรัลที่แสดงโดยทอมฮาร์ดีจอห์นได้ฆ่าลูกชายของเขานะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาตายอยู่ในป่าตามลำพัง แต่ฮิวกลาสเองเนี่ยเป็นคนที่อึดมากนะคะเขาไม่ตาย และเขาเองก็ต้องหาทางนะคะที่จะตะเกียกตะกายกลับไปแก้แค้นให้กับลูกชายของเขา เรื่องนี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงนะคะ เป็นเรื่องของฮิวกลาสคนนี้เนี่ยเขาอยู่ในยุคคศ 1800 ฮิวกลาสอยู่ในทีมล่าขน fur นะคะเพื่อจะเอาขน fur ไปขาย ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะแต่งค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าสิ่งหลักๆที่สำคัญเลยที่ตัวหนังกับเรื่องจริงตรงกันนะคะ ก็คือฮิวกลาสเนี่ยเขาได้ถูกหมีทำร้ายจริงๆ ก็คือเขาเนี่ยได้ไปเจอแม่หมีนะคะกับลูกหมี2ตัว และแม่หมีเองนะคะก็คงจะเป็นมีอาการห่วงลูกนะก็เลยตะปบคอเขานะคะ แล้วก็ทำให้ขาเขาหักด้วย ก็คือสภาพเขาเนี่ยบอบช้ำเหมือนใกล้ตายมากๆเลยฮิวกลาสเองก็ต้องหาทางเอาตัวรอด และเขาเองเนี่ยก็ต้องตะเกียกตะกายหาทางกลับบ้าน ซึ่งระยะทางเนี่ยมันไกลมากๆเลย บางตำนานก็บอกต่างๆกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็พูดว่าเขาต้องเดินทางถึง 200 ไมล์นะ หรือว่า 321 กิโลเมตรนะคะ ลองคิดดูแค่ขับรถ 300 กว่ากิโลก็เหนื่อยแล้วนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเขาก็ต้องเดินด้วยเท้า อันนี้มันก็แบบเป็นคนที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ ข้อคิดที่ได้จากหนังเรื่องนี้แล้วก็เรื่องจริงเรื่องนี้นะคะ ก็คืออย่าได้ลองดีกับ Mama Bear นะคะ เพราะ Mama Bear เนี่ยจะหวง Baby Bear Cub มากๆ มาพูดถึงข้อเด่นข้อด้อยของหนังกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยต้องบอกว่าเทคนิคดีมากการถ่ายทำภาพสวยแล้วก็ในฉากแอคชั่นต่างๆเนี่ยมันก็ดูลุ้นนะคะ มันดูวุ่นวายแต่ไม่เวียนหัว แล้วยิ่งได้ทราบมาว่าเขาใช้แสงธรรมชาตินะคะ ในการถ่ายทำตลอดทั้งเรื่อง อันนี้ต้องนับถือผู้กำกับจริงๆนะคะ คิดว่าหนังเรื่องนี้คงต้องใช้จังหวะหลายๆอย่างทั้งสภาพอากาศทั้งพระอาทิตย์นะคะ ต้องเอาให้จังหวะดีเพื่อจะได้ฉากแต่ละฉากที่เราดูนะคะ แล้วมันก็สวยอลังการสมกับที่เขาทุ่มเทกันมาเลย มีอีกฉากหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆเลย เราก็ได้เห็นกันบ้างแล้วในตัวอย่างนะ ก็คือฉากที่ลีโอนะคะโดนหมีทำร้ายเนี่ย อันนี้นะเห็นแล้วมันดูแบบน่ากลัวดูกดดันมากๆเลย ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเขาถ่ายทำกันยังไง แต่ว่ามันดูสมจริงอะแล้วเรารู้สึกว่ามันโหดร้ายมาก คือเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าลีโอเนี่ยแสดงได้ดีนะ แล้วก็หมีก็แสดงได้ดี คือน่าแจกออสการ์มากนะคะ ทั้งลีโอทั้งหมี ส่วนการแสดงของคนอื่นๆนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลย ทอมฮาร์ดี้นะคะ ในบทบาทนี้เนี่ยเราได้ยินเขาพูดชัดๆสักทีนะคะ ส่วนใหญ่เขาเล่นเรื่องอื่นๆมาเนี่ย เราก็ไม่ค่อยจะได้ยินเสียงเขาเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้มีบทพูดเยอะแล้วเราก็แทบจะจำเขาไม่ได้เลย คือเรานึกไม่ออกเลยว่าเขาเป็นแมดแม็กซ์มา เราเชื่อว่าทอมฮาร์ดี้เนี่ยคือจอห์นฟิตเจอรัลจริงๆ อีก2คนนะคะ จอห์น กลีสัน แล้วก็วิลพาวเตอร์ 2คนนี้ก็แสดงดีเหมือนกัน คือคิดว่าหนังทั้งเรื่องเลยเนี่ยมันดูดีมากๆ ทั้งการแสดงทั้งการถ่ายทำนะคะ มันเป็นอะไรที่ลงตัวมาก พูดถึงข้อเด่นของหนังแล้วนะคะ ก็มาพูดถึงข้อด้อยของหนังกันบ้าง ข้อด้อยของหนังเนี่ยรู้สึกว่าตัวละครบางตัวนะคะ เราไม่ได้รู้จักเขาดีพอ อย่างความสัมพันธ์ของเขากับลูกชายของเขาเนี่ย เราไม่ได้เห็นถึงมิติอะไรต่างๆเท่าไหร่ที่ทำให้เราอินไปว่าเขารู้สึกสูญเสียตรงนั้นจริงๆแต่โฟกัสของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ว่าตัวฮิวกลาสเนี่ยจะเอาตัวรอดยังไงนะคะ เรื่องราวของแบบที่เขาเสียลูกไปลูกโดนฆ่ามันเหมือนกับแค่เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งนะ เราไม่เห็นมิติลึกเท่าไหร่ เราก็จะมาลุ้นกับการเอาตัวรอดของเขา พอพูดถึงการเอาตัวรอดนะคะ ก็ต้องมาถึงข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้คิดว่าบางครั้งเนี่ยเขาเจอสถานการณ์อะไรที่มันหนักมากอะ เจอแล้วเจออีก เจอแล้วเจออีก แล้วมันค่อนข้างจะเหมือนกับซ้ำๆไปบ้างนะคะ แต่มันก็ยังมีความสนุกอยู่นะ แต่บางครั้งรู้สึกว่าเฮ้ยไอคนนี้มันจะเจออะไรนักหนาเนี่ย คือทำให้เราดูแล้วรู้สึกว่าอึดอัดกดดันพอสมควร สรุปนะคะ หนังเรื่องนี้ถึงแม้ว่ามันจะยาวสักหน่อยประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะ แต่หนังก็ยังมีความสนุก มีความลุ้นนะคะ ถึงแม้จะทำให้เรา dark หม่นๆลงมาบ้าง แต่ว่าเราก็ได้รับความบันเทิงใจนะคะ จากการเอาตัวรอดจากโชคชะตาของฮิวกลาส คิดว่าหนังเรื่องนี้นะคะ สมควรไปดูในโรงนะคะ ราคาเต็มเลย ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ก็ไปดูกันในโรงหนังนะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ขอสปอยนิดนึงนะ ถ้าใครไม่อยากรู้เรื่องราวของหนังนะคะ ที่นอกเหนือไปจากตัวอย่างหนังเนี่ย ก็แนะนำให้ปิดไปก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวจะสปอยละ ในหนังเรื่องนี้นะคะ เราเห็นลีโอเนี่ย ฮิวการ์ดเนี่ย ไปตามล่าตามฆ่าจอห์นฟิตเจอรัลนะคะ เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาได้ฆ่าลูกของเขานะ ฆ่าลูกชายเขา แล้วก็ทิ้งเขาให้ตายแต่ว่าในเรื่องจริงนะคะ ฮิวกลาสเนี่ยก็กลับไปเจอเพื่อนคนนี้นะที่ทิ้งเขาไว้ แต่เขาก็ไม่ได้ไปล้างแค้นไม่ได้ไปอะไรกันนะ เพราะว่าตัวจริงของฮิวกลาสเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีลูกนะคะ คือเขาไม่ได้มีภรรยาเป็นคนอินเดียแดงอะไรเลย ไม่ได้มีลูกอะไรเลย ก็ไม่รู้จะแก้แค้นทำไมนะ แล้วเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการแพทย์ต่างๆมันก็ยังไม่พัฒนาเหมือนสมัยนี้นะคะ คือเขาโดนหมีตะปบมาขนาดนั้น คือเป็นใครก็ต้องคิดว่าเขาต้องตายอยู่แล้วแหละ แต่ในหนังเนี่ยมีการปรุงแต่งออกมาให้เราได้ลุ้นมากขึ้นในการแก้แค้น อันนี้นะเรื่องจริงก็จะแตกต่างไปนิดนึง แล้วอีกอย่างนึงที่อยากจะพูดนะคะ ก็คือลีโอเนี่ยรู้สึกว่าเขาก็แสดงได้ดีนะ คือฉากบางฉากคือเขาก็เล่นดีมากๆอ่ะ ฉากที่ลงไปนอนตายในซากศพนะคะ คือเขาก็แบบ เขาก็ลงทุนไปนอนจริงๆนะ แล้วมีฉากกินตับของอะไรอะของกระทิงเขาก็กินจริงๆ คือแบบลีโอนะคะ ทุ่มสุดๆเลยสำหรับบทบาทนี้นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะได้ออสการ์ในปีนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้ดูการแสดงของคนอื่นๆนะคะ ที่ได้รับเข้าชิง ต้องไปดูก่อนถึงจะมาเทียบกันได้ แต่คิดว่าลีโอเนี่ยเหมาะสมแล้วที่จะได้รับเสนอเข้าชิงออสการ์นะ นี่ต้องแบบปรบมือให้เล่นดีมากๆเลย แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือรีวิว The Revenant ต้องรอด ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่องทางช่องเราเนี่ย ก็จะมีการปล่อยคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัส อย่าลืมกดติดตามกันที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ